สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อไทยขู่ชุมนุม 19 กันยายน อาจยกระดับ บี้วิปรัฐบาล สว แก้รัฐธรรมนูญก่อนพ้นตามสภาพ นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทย มีมติมอบหมายให้นายสุทิน คลังแสง ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน พร้อมคณะไปประสานงานพูดคุยกับวิปพรรคร่วมรัฐบาล และวิปสมาชิกวุฒิสภา หรือสว เพื่อพูดคุยกันทั้ง3ฝ่าย ทั้งฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาลและสว ต่อสถานการณ์แก้ไขรัฐธรรมนูญทุกญัตติที่เผชิญกับความยากลำบากเข้าไปทุกขณะ เพื่อแสวงหาทางออกจากวิกฤตความขัดแย้งของประเทศ อันเกิดจากวิกฤตรัฐธรรมนูญร่วมกัน เพื่อแสดงให้นักเรียนนิสิตนักศึกษา ประชาชน กลุ่มผู้ชุมนุมได้เห็นถึงความพยายามของฝ่ายการเมืองในระบบรัฐสภาที่กำลังพยายามแสวงหาทางออกร่วมกัน ไม่ใช่มีแต่คำประกาศสวยหรูว่าการเมืองต้องแก้ด้วยการเมือง แต่รัฐบาลไม่เคยลุกขึ้นมาแสดงความจริงใจในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งที่เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา ทั้งนี้ปัญหาวิกฤตประเทศจากการบังคับใช้รัฐธรรมนูญ 2560 ไม่ควรจะตั้งโจทย์คิดโดยเอาฝ่ายตัวเองเป็นศูนย์กลาง หรือคิดโดยยึดเอาผลประโยชน์ของฝ่ายตัวเองเป็นสำคัญ แต่ต้องเอาประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นศูนย์กลาง การชุมนุมของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมในวันที่ 19 กันยายน 2563 ถ้ากลุ่มผู้ชุมนุมไม่เห็นทางออกอาจมีการยกระดับข้อเรียกร้อง ถึงเวลานั้นแม้รัฐบาลและสวจะไม่อยากถอย ไม่อยากเสียสละ ก็ต้องพ้นไปตามสภาพ พรรคเพื่อไทยได้ประสานงานเพื่อพูดคุยกับวิป3ฝ่ายมาก่อนหน้านี้ แต่ช่วงระยะเวลาที่กระชั้นเข้ามา ทุกฝ่ายต้องเร่งแสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหา เร่งถอนฟืนออกจากกองไฟ โดยการเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เร็วที่สุด นายอนุสรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ